伝説の勇者戦え、溢れる想い抱いて、いつの日かこの空いっぱい勝ち誇れトランスフォーマー。
สวัสดีครับผมก็วันนี้นะครับก็มาอยู่กับผม Ptg Gamer2 เกตเช่นเคยแล้วนะ ก็วันนี้นะครับก็จะมา cast เกม Pokemon Emerald Extreme randomizer nuzlocke นะครับผม ก็สำหรับโปรเจกต์ของ ในวันนี้ครับก็เป็นโปรเจกต์ที่ เคยทำมาแล้วครับในช่องเก่าครับ แต่ว่าอย่างที่รู้ๆครับว่าช่องเก่าอ่ะของผมบินนะครับ ก็เลย มาเริ่มต้นทำใหม่ตั้งแต่ต้นเลยครับสำหรับโปรเจกต์ Pokemon Emerald Extreme randomizer nuzlocke ทำนะ โอเค ก็ก่อนอื่นนะครับ ก็ มาอธิบายกันก่อนว่าnuzlocke Challenge เนี่ย ก็เป็นยังไงนะครับ ก็สำหรับ nuzlocke Challenge เนี่ยหลายคนก็อาจจะรู้ๆกันอยู่แล้วก็คือ เราสามารถ จับโปเกมอนได้ 1 ตัวต่อ 1 area นะครับผม แล้วก็อีกข้อหนึ่งที่สำคัญคือ เมื่อเราได้โปเกมอนมาแล้วครับ ไม่ว่ามาจากการจับหรือการเลือก starter ครับ ต้องตั้งชื่อครับ เพื่อความขออภัยเพื่อเพิ่มความสัมพันธ์ แล้วก็เพิ่มความอินนะครับนะ โอเค แล้วก็หากโปเกมอนตัวไหนตายครับคือ จะส่งเข้า PC ครับก็คือ ตายตายแล้วตายเลยนะครับนะ ก็คือตายตายเลยตายเลยห้ามนำมาใช้นะครับนะ ห้ามนำมาใช้นะครับนะ โอเคนะครับ ก็ บล็อกที่ต้อง เราจะต้องตั้งชื่อกล่อง PC ครับว่า I RIP หรือว่า Dead ก็ได้ครับแล้วแต่ชอบนะครับนะ โอเคนะครับผมก็สำหรับกฎ Nuzlocke Challenge ก็จะประมาณนี้ครับถ้าผมนึกออกนะ โอเค นะครับ โอเคเดี๋ยวผมขอทำการปรับปรุงกันนะครับสักครู่ นะครับAdvanced Layout Sound ปกตินะครับ แป๊บหนึ่ง อันนี้ เอ้ยปล่อยให้มันจอใหญ่ยังไงวะ <coughs> น่าจะเป็น layout อันนี้น่าจะ default ครับ โอเค อันนี้ layout default โอเค วิดีโอนะครับ full screen ไปเลยนะครับ screen size ปรับปุ่มได้นะครับ เอาอันนี้ไปไว้ตรงนี้ แล้วก็เพิ่มอีกนะครับ add control นะครับ เพิ่มเป็นปุ่ม fast forward นะครับผม แล้วก็ปุ่มถ่ายรูปนะครับ เอาไว้ทำปกคลิปนั่นเองนะครับ โอเค screenshot เอาไว้ตรงนี้ โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วก็กด close ไปเลยนะครับ โอเค โอเค ไม่เป็นการเสียเวลาครับ ก็มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับนะ โอเค ปรับ option ก่อนเลยครับ โอเค นะครับผม ปรับเป็น ไอ้นี่แล้วกันครับ โอเค เฟรมครับ เป็น type อะไรดี type 6แล้วกันครับ สวยดีนะครับ type 6นะครับ ไปเลยดีกว่านะครับ ไปครับ โอเคครับ เปิดมาก็จะเจอกับด็อกเตอร์ ชื่ออะไรวะ ชื่อญี่ปุ่นน่าจำชื่อไม่ผิดนั่นคือด็อกเตอร์โอดาวากิครับนะ โอเคนะครับ random เป็นอุซุกี้สี random เป็นอุซุกี้สีเขียวครับ สีเขียวไม่บอกไม่แน่ใจ น่าจะเป็นเวอร์ชั่น Extreme randomizer Nuzlocke ที่เปลี่ยนไปครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยซีรีส์เก่าที่ผม เป็นภาค Emerald Extreme randomizer Nuzlocke ที่ผมเล่นในช่องเก่าก็คือ สีโปเกมอนจะเป็นเหมือนเดิมครับแต่ว่าเปลี่ยนแปลงพวก ธาตุ ability อย่างนี้แทนครับนะโอเค เลือกเพศครับก็คือนับเลือกเพศครับจังหวะนี้ โอเค เพศชายครับผมโอเค <coughs> ชื่อครับผม PTG ครับผม โอเคนะครับ yes โอเคครับ เราเริ่มต้นที่เมืองลิตเทิลรูทนะ ชื่อญี่ปุ่นจำชื่อไม่ได้ครับนานครับ น่าจะเป็นมิชิโร่ทาวน์ถ้าผมจำชื่อไม่ผิดนะ โอเคได้เจอกันที่โปเกมอนแลบนะครับ โอเค นะครับ อันนี้คือการเริ่ม การ ขออภัยครับตอนนี้คืออยู่บนรถครับนะก็คือจะย้ายบ้านครับย้ายบ้านอยู่ที่เมืองที่เราอยู่ครับ เมืองใหม่ครับ นี่ครับ เมืองลิตเติ้ลรูทครับหรือมิชิโร่ทาวน์ถ้าผมจำชื่อไม่ผิดนะ แม่ครับ โอเคโอเคครับ แปลเอาเองครับ ผมก็ขี้เกียจแปลครับว่าผมไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษเท่าไหร่นะครับ ก็ให้ท่านทุกท่านอ่านเอาเองนะครับ กด pause แล้วก็อ่านได้ครับ ถ้าอยากรู้เนื้อเรื่องนะ โอเคนะครับ ก็จะมีฝูงยารุชิโมโนะครับ แบกของครับ ซึ่งในภาคปกติแล้วถ้าเป็นภาครูบี้อ่ะมันจะเป็นตัวเนี่ยครับ โกลิกี้ครับ เป็นตัวแบกของครับเอาโดนแม่ว่าครับว่าให้ปลุกนาฬิกาให้ไปตั้งนาฬิกาเดี๋ยวนี้นะครับวันนี้นะครับ จะตั้งเลยครับ นาฬิกาครับปึ๊บปึ๊บอ่ะตั้งมั่วๆไปเลยครับ กด yes นะครับ โอเคครับผม แล้วก็ไปที่ PC ครับ ปึ๊บ เอา potion มา1ขวดนะครับ นะครับ เมือง โทกะยิมครับ โอเคนะครับ ต่อไปแบบนั้นให้ไปหาคนที่ชื่อเมย์ครับ หรือฮารุกะครับ โอเค ไปหาฮารุกะเลยดีกว่านะครับ แม่ของฮารุกะครับ อ่านเอาเองครับ โอเค ปึ๊บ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 โอเคนะครับ โอเค ออกไปเลยครับปั๊บเจอครับฮารุกะครับ ครับ โอเคครับ โอเคครับ ก็จะเจอกับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาที่บอกว่า มีคนนะครับได้รับอันตรายครับก็คือโปเกมอนถูกโจมตีเลยก็ว่าไปนะครับ ช่วยด้วย โดนชิซากุมะไล่ตามครับ ดร.อุราวากิครับบอกว่า ให้ไปหยิบ โปเกมอนที่อยู่ในกระเป๋าครับโอเคมีอะไรบ้างโอ้มีไลจูครับผมนะไลจูแล้วก็ โอ้มีบาคุฟุนด้วยนะครับผม บาคุฟุนครับจัดไปผมนะบาคุฟุนนะครับ ชิซากุมะสีม่วงนะครับน่าจะพลาดพิษนะครับผมนะมาบาคุฟุนออกมา ทำไมชื่อท่ามันดูแปลกๆวะมีโทเมนต์นะครับอ๋อท่าปกติ มีบูมเมอแรงครับนะสติงช็อตปลาไข่แล้วก็โทเมนต์ครับนะ มาครับ บูมเมลัง ปับ ทีเดียวได้ครับผม โอเคครับ โอเคครับผมนะ ได้บาคุฟุนมาแล้วนะ บาคุฟุนครับ ตั้งชื่อหรือเปล่านะครับแน่นอนครับก็ต้องตั้งอยู่แล้วครับว่ามันเป็นกฎครับก็คือ ชื่อเล่นครับเอาเป็นบาคุซ่าแล้วกันครับบาคุซ่านะครับ ถ้าจำชื่อไม่ผิดนะ ผมจำไม่ผิดนะ B เดี๋ยวไม่ใช่ B ครับ A K U บาคุซ่านะครับ Z A R ครับผมซ่านะครับบาคุซ่านะครับ โอเคประมาณนี้ถ้าเขียนผิดก็ต้องขอโทษด้วยครับนะมาบาคุซ่าครับโอเค นะครับผม โอเคนะครับอันนี้ก็มันก็แค่เป็นจุดเริ่มต้นครับนะก็พักต่อไปเนี่ยผมก็จะไปหาสมาชิกเพิ่มนะครับนะอันนี้ก็เป็นแค่จุดเริ่มต้นครับนะโอเค ต่อไปครับให้ไปหาฮารุกะเลยดีกว่าครับ ที่ถนนหมายเลข103มั้งจะ102 103หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ถ้าเจอบอลผมจะขอเร่ง speed นะครับเพื่อความรวดเร็วนะครับ อ่ะเจอมอนครับนะเลดี้บาร์ครับมาบาคุซ่า บูมเมอแรงนี่แน่เรียบร้อยครับนะติดคีครับ โอเคได้แค่15 EP ครับโคตรน้อยเลยนะครับ โอเคเอา potion ครับจังหวะนี้ เล่น speed ครับ โอเคครับนะตอนนี้อยู่ที่ถนนหมายเลข103แล้วครับผมนะโอเคก่อนอื่นครับผมขอทำการ โอเคเดี๋ยวค่อยถ่ายรูปแล้วกันครับโอเค นะครับผมค่อยถ่ายรูปนะครับ โอเคปึ๊บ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 โอเค เจอแล้วครับฮารุกะมาครับคุยนะครับ โอ้สวัสดีพี่ดีจีนะครับขี้เกียจแปลครับ กดไปรวดเร็วเลยครับมาครับ Let's Battle นะ versus ฮารุกะนะหรือเมย์ครับนะมาครับ โอ้โหซือจีนินครับนะไปเลยบาคุซ่าไอ้บาคุซ่าครับ บูแรงครับนะอ้าวมีผล ท่าอะไรเนี่ย มีโทโกแมสเอ้ยเดี๋ยว โอเคโอ้ยได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวเช็คธาตุก่อนครับว่าบาคุฟุนตัวเนี้ยหรือบาคุทาโร่เอ้ยไม่เอาไป บาคุซ่าตัวนี้เป็นธาตุอะไรครับนะ มืดเหล็กครับผม พืชเหล็ก มา เอกบอมนะ ตุ้มตุ้มตุ้มนี่แน่โอ้ยได้อยู่ได้อยู่เมโทแมสครับไม่เข้าครับว่าเมโทแมสนะครับเป็นธาตุโจมตีประเภทเหล็กครับซึ่งเป็นธาตุ signature ของเมตากรอสนะ ไม่มีผล ถึงจะโจมตีเข้า ถึงจะโจมตีได้ก็จริงครับแต่ว่า damage ที่ได้รับเนี่ยแค่ครึ่งเดียวครับว่า เอ้าบาไข่ว่าวอีกเมโทแมสครับ โอ้โหตุบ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  เอกบอมนะตุ้ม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 ปัง ไม่ตายผมนะ เมโทแมสครับ นี่เนี่ยโอ้ยตายโอ้ยเกือบตายเกือบตาย โอ้โห buff attack ครับ buff attack กายภาพครับโอเค เอกบอมนะ ตุ้ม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 เรียบร้อยครับนะโอเคชนะครับซูจินินบททอการต่อสู้ครับได้มาทั้งหมด69 EP ครับเลเวล6แล้วสำหรับบาคุซ่าครับ โอเคบาคุซ่าได้ท่า Water Pool ครับเรียนไหม แทน String Shot แล้วกันนะ โอเคครับ บาคุฟุนครับถือว่าเป็นมอน signature ของผมครับก็คือเป็นมอนมาสคอต ที่ผมชอบมากเอามา2เวลนะครับบาคุฟุนอิ่มเลยครับคราวนี้โอเคครับผม ได้เงินมา300โบเกดอนนะ โอเคครับ โอเคครับต่อไปครับก็จะ ไป ที่เมืองแรกครับนะไป หาด็อกเตอร์โอรามากิครับผมนะเพื่อไปเอาเพื่อจะรับ โปเกเด็กแล้วก็โปเกบอลจาก ด็อกเตอร์โอรามากิครับแล้วก็ไปหาแม่ครับ ก็แม่ก็จะให้ Running Shoes ให้กับเรานะโอเคถึงเมืองลิตเติ้ลรูททาวหรือเมือง มิชิ ถ้าผมจำผิด ผมขอเรียกว่าเมืองมิตเติ้ลรูทกันนะ ว่าผมจำชื่อญี่ปุ่นไม่ค่อยเมืองมิชิโร่หรือเปล่าไม่แน่ใจถ้าผมจำผิดก็ต้องขอโทษด้วยครับนะโอเคขี้เกียจแปลครับโอเค เน้นความรวดเร็วครับไม่เน้นอ่านในเรื่องครับโอเคนะครับ โอเคครับ ผมได้มาแล้วครับสำหรับโปเกมอนครับนะ โอเคนะครับ part นี้อาจจะดูพูดแบบตะกุตะกักหรือไม่ก็พูดแบบไม่ค่อยรู้เรื่องหน่อยครับเนื่องจากว่าผมไม่ได้ cast เกมมานานมากตั้งหลายเดือนครับประมาณ1เดือนได้ครับที่ผมไม่ได้ cast เกมนะครับ ส่วนโปรเจกต์ที่ยังค้างอยู่คือโปเกมอนคริสตัลครับยังเล่นไม่จบครับผมนะก็ มาดูซีรีส์นี้แก้เบื่อกันก่อนครับนะ ถ้าผมมีอารมณ์เล่นโปเกมอนคริสตัลเมื่อไหร่ผมก็จะกลับมา cast ครับแต่ว่าแต่ที่รู้ครับว่าโปเกมอนคริสตัลเนี่ยอยู่ที่ save น่ะมันอยู่ในเครื่องเก่าครับคือเครื่องเก่าเนี่ยเอาไปซ่อมอยู่ซึ่ง ซ่อมเมื่อวันเดือนที่แล้วซึ่งเดือนนี้ครับน่าจะซ่อมเสร็จแล้วแต่ว่าผมไม่มีเงินไปเอานะโอเคนะครับประมาณนี้นะครับนะ ก็ ไปคุยกับแม่ครับ โอเค โอเคครับได้ Running Shoes มาแล้วนะ กด V ค้างไว้ครับที่สามารถวิ่งได้นะครับ โอเคครับโอเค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 นะครับเราวิ่งดูครับนี่ครับวิ่งได้แล้วนะครับ โอเคแล้วนะก็สำหรับ part นี้ครับก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับนะพบกันใหม่ครับในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับนะสวัสดีครับผม
No, they don't want none. No, they don't want none. They looking scared, no, they don't really want none. We some Southern boys with the promise strength. Ain't nobody.